สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดู วิวรอบๆหน้าหมู่บ้านนะครับ สวนหน้าหมู่บ้าน ขึ้นมาจะมีแสงสี มีไฟสวยๆให้ชมนะครับผม นี่เป็นที่เดินเล่น ของสวนนะครับผม มีไฟส่อง ถ้าถ่ายตอนที่ไม่ยังไม่มืดมากจะสวยมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์เราด้วยนะครับ อ้าวโทรศัพท์ผมคือมันคือบริษัทละบัดทีนี้มันคือมืดตึบ เป็นอีหยังอีกเนาะบัดทีนี้มืดมาได้หมดเลย มันคือบริษัทเนาะพี่น้องบัดทีนี้ โอเคขอโทษครับขอโทษหลายๆครับเมื่อกี้ พี่น้อง ตรงนี้จะเป็น ทางออกนะครับผม เป็นทางออก เป็นทางออก นู้นจะเป็นอีก หมู่บ้านหนึ่งนะครับ แต่เป็นบริษัทเดียวกัน ดูรอบๆนะครับเพื่อนๆ นี่จะเป็นซอยหนึ่ง อันนี้ซอยสองนะครับมันจะมีทั้งหมดสาม สามซอย อันนี้ซอยสอง ต่อไปตรงนู้นจะเป็นซอยหนึ่งนะครับ อันนี้ซอยสองนะครับผม ดูขำๆสนุกไปครับเพื่อนๆคลายเครียดครับ นี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ รถยนต์ติดธุระเลยไม่ได้ออกไปข้างนอกก็เลยไม่มีที่ที่สวยถ่ายมาให้ดูนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม